ท่านแม่
วี่เอ๋อเจ้า เจ้ากลับไปซะเถอะ
อาสะใภ้สี่ พวกเรากลับไปกันเถอะ ทำไมล่ะ ข้ากลัวว่าท่านจะผิดหวัง ไม่ได้นะ จะกลับไปมือเปล่าอย่างนี้ไม่ได้หรอก เจ้าก็รู้ว่าปากพี่สะใภ้สามเป็นยังไงบ้าง ไม่อย่างนั้นข้าขอสักห้าสิบก้นก็แล้วกัน อย่างน้อยก็จ่ายเบี้ยหวัดเดือนนี้ไปก่อน ให้ทุกคนสบายใจ ค่าอาหาร ค่ายาของฮูหยินผู้เฒ่าก็น่าจะพอรับมือไหว อะ แล้วก็ถ่านด้วย ตอนหลับพวกตัวเอ๋อหนาวจนร้องไห้ ข้าได้ยินหมดแล้ว แล้วก็พวกหลีเกอเอ๋ออีก หนาวจนตื่นขึ้นมากลางดึก ที่นี่แหละ
จวนสกุลอู
ท่านพ่อท่านแม่ ข้ากลับมาแล้ว วี่เหนียงกลับมาแล้ว ท่านพ่อท่านแม่ วี่เหนียงกลับมาแล้ว เปิดประตูสิ ท่านพ่อท่านแม่
อืม
พวกท่านอยู่หรือเปล่า ท่านพ่อท่านแม่ วี่เหนียงกลับมาแล้ว พวกท่านได้ยินหรือเปล่า เปิดประตูหน่อยสิ ท่านพ่อท่านแม่ เปิดประตูสิ
วี่เอ๋อ
ท่านแม่
วี่เอ๋อ เจ้า เจ้ากลับไปซะเถอะ
ท่านแม่ ท่านพูดอะไรเนี่ย
พ่อเจ้า ยังต้องเข้าราชสำนักเป็นขุนนางอีก ยิ่งไม่ต้องพูดถึงพี่ชายน้องชายพวกนั้นของเจ้า วี่เอ๋อ เจ้ากลับไปก่อนเถอะ เอาไว้เรื่องผ่านไปแล้ว แม่จะเลี้ยงกล่อมพ่อเจ้า แม่ต้องหาทางช่วยเจ้าแน่นอน
ขอบคุณท่านแม่
วี่เอ๋อ เจ้ายังอยู่ไหม เจ้าขาดอะไรบอกแม่สิ แม่ แม่จะเตรียมเอาไว้ให้เจ้า ต้องหาวิธีแน่ เอาไว้อีกระยะหนึ่ง จะให้คนเอาไปส่งให้นะ
<laughs>